เป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทองเรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้าพันบริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้ส่งถึงชนนีบิดายานาง ถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกข์อย่านานได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งผอง เต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานี้ไซได้กระทำทารุณ ด้วยกายน้ำใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรม อินทาเทวาอีกทั้งพรหมาท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุธพฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์เทพเจ้าทั้งหลายสิบสองราศี พระยมพระกาลจตุโลกบาลทั้งสี่ รุทธานาคีกินนรีกินนรา เทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชายจงอนุโมทนา รับเอากุศลผลบุญนี้นาทั้งพระสุธาคงคาวารี คือว่าเห็นใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมี ความยากอย่าได้เห็นขอให้เป็นเศรษฐี คฤหบดีมนตรีพระยา คนพาลอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญา เดชะกุศลให้พ้นอสุราขอให้ตัวข้าพบพระศรีอาน ได้ฟังคำสอนจิตใจโอนอ่อนสำเร็จอย่านาน รู้ถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพพานดับธาตุสังขารจากโลกโลกี สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ